ครับ เอฟ ซี ทุกๆประเทศนะครับ ทุกๆประเทศนะครับ สวัสดีนะครับ ตอนสายๆพี่น้องมาเบิ่งดอกไม้นะครับ มาดูดอกไม้นะพี่น้องนะครับ บ่ได้เฮ็ดงานนะครับมีเวลาว่างมาถ่ายดอกไม้งามๆให้พี่น้องเบิ่งนะครับ สวยงามมากนะครับดอกไม้พี่น้อง ไปไปเบิ่ง ดอกซากุระมีดอกหยังแหน่นะพี่น้อง ช่วงนี้ในเกาหลีก็ ดอกไม้ออกหลายนะพี่น้อง ทุกดอกนะครับบานสะพรั่งมีทุกสีนะพี่น้องหลายนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งดอกซากุระนะครับครับ ดอกไม้มันเยอะนะพี่น้องตอนนี้นะครับ ออกหลายนะครับบางทีนะครับ ข้างทางพี่น้อง ออกเต็มนะครับ ไป ไปดูกันเลยนะครับไม้อีกชนิดหนึ่งนี่พี่น้องนี่นะครับนี่สีเหลืองงามนี่พี่น้อง นี่ก็สวยนะครับโอ้ช่วงนี้ออกหลายพี่น้องดอกไม้ในเกาหลีนะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่ง หลายๆดอกเนาะพี่น้องไปพันนะครับ <laughs> เป็นใบแล้วพี่น้องซากุระนะครับ เป็นใบแล้วแสดงว่าออกโดนแล้วพี่น้องนะครับ ข้างถนนนะครับ หล่นลงมาพี่น้อง ดอกเริ่มปลิใบเขาก็เริ่มออกนะครับ ซากุระพี่น้อง โอ้ ออกเยอะมากนะครับ สวยงามนะครับซากุระเกาหลีพี่น้อง ข้างถนนนะครับ สวยงาม เป็นใบแล้วพี่น้องมามาทันช่วงเขาออกแรกๆนะครับ ก็ยังสวยงามนะครับ ซากุระ ไม้ประจำเมืองของประเทศเกาหลีพี่น้อง มีใบจังซี่แหละมันงามพี่น้อง ใบปนไปนำนะครับ งามมากนะครับโอ้ สิพาพี่น้องย่าง ชมไปเรื่อยๆนะพี่น้อง สวยงามมากนะครับ โอ้ แบบนี้ซากุระหมดเลยนะพี่น้อง มีแต่ซากุระทั้งนั้นนะครับ โอ้ เดินผ่านมานะครับ มีแต่ซากุระทั้งนั้นนะครับ มีโอกาสพี่น้องบ่ได้ทำงานนะครับ วันนี้นะครับไม่ได้ทำงานนะครับ หยุดหนึ่งวันไปแล้ววันนี้วันเลือกตั้งทาง ประเทศเกาหลีนะครับเรียกนายกพี่น้องนะครับเลย ได้หยุดนะครับมีโอกาสพาพี่พาน้องมา สวยงามมากนะครับข้างหลัง นะครับมีแต่ซากุระนะครับ ให้ให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับ มีโอกาสนะครับแต่จังหวะกับมิตรงานนะพี่น้องไม่ไม่ได้หยุดนะครับ งานก็เริ่มหลายแล้วพี่น้องตอนนี้เกาหลีนะครับ โอ้งามครับพี่น้อง บรรยากาศสวยๆงามๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ขอบุญขอบคุณ เอฟ ซี สุขสุขคนนะครับ ที่เป็นกำลังแรงใจให้กับคนอุดรพัฒน์ที่นหลอกพี่น้อง ข้างทางนะครับเขา ใบมันหล่นนะพี่น้องสวยงามนะครับ สวยงามมากนะครับ โอ้ ข้างหลังพี่น้อง นี่พอได้เอา ขากล้องมันน้ำพี่น้องนะครับมันเอาออกไประยะไกลไปนะครับเพิ่งพี่น้อง อยู่ แล้วเลี้ยวตามท้องถนน ใบเขาหล่นนะครับ เพราะว่า เริ่ม เริ่มเป็นใบแล้วพี่น้องดอกหล่นนะครับ สวยงามมากนะครับ โอ้งามคักพี่น้องนะครับ ฟังพุ่นก็หลายพี่น้องตอนนี้ ในเกาหลีก็มีแต่ดอกไม้นะครับออกนานาชนิดพี่น้องมีทุกสีนะครับ เดี๋ยว คัน เดินไปเรื่อยคันเห็นจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยนะครับ ว่ามีดอกยังไงนะครับก็เห็นแล้วสองสามสีแล้วพี่น้องนะครับ นะไปกันเรื่อยๆเลยครับ อยากมาฟังพี่น้อง ฝั่งนี้นะครับโอ้ สวยงามนะครับ สวยงามมาก พี่น้องอยู่ละลอยเลย งาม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 คักครับ ซากุระ เดินชมไปเรื่อยๆพี่น้อง สวยงามมากครับ สวยงามไหมพี่น้อง สุด สุดลูกหูลูกตานะครับย่างไปเรื่อยๆพี่น้องยาวไปพุ่นนะครับ บ้านเขาก็เป็นดอกคูณเลยพี่น้อง แต่เกาหลีเป็น ยางไปพูด ไปเรื่อยๆพี่น้องไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็เริ่มจะทำนาแล้วได้พี่น้องนะครับคนบ้านเรานะครับเดือนเมษายนนะครับเจ้าไถนาแล้วพี่น้อง รถไถกำลัง ไถอยู่บนนะครับ เริ่มลงนาแล้วพี่น้องเกาหลีกันแล้วเขาเจ้า เปิดน้ำใส่นี่เต็มหมดเลยพี่น้องนะครับ อีกหน่อยก็เพาะข้าวนะครับโอ้สวยงามบ่พี่น้อง สวยมากนะครับมีแต่ภูแต่ผาประเทศเกาหลีพี่น้อง เริ่มไถนาไถหยังแล้วพี่น้องประเทศเกาหลีก็ได้ โอ้ ติดถนนเลย สวยงามซากุระ เนาะ พ่อเป็นคนไทยบ่เนาะเนี่ยนะ พ่อ คนไทยอยู่บ่เนาะครับ ป้าด เด้อเป็นคนไทยอยู่บ่ครับ เป็นคนไทยอยู่บ่
เวียดนาม
ไม่นะ พี่น้อง สาวเวียดนาม อย่างน้ำคนสาวเวียดนามกันพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นอยู่เวียดนามมาซั่น พ่อเพิ่นพอดีไหม อาด เฮ็ดตุปูตุปูแถวนู้นพี่น้อง ดอกไม้ก็งาม คนยังมาเฮ็ดกุลูกุลูสับบัดเนี่ยสาวเวียดนาม ไก่เวียดนามพาเที่ยวมื้อนี้ สาวเวียดนามพาเที่ยวมื้อนี้ชมดอกไม้พี่น้อง ฝั่งนี้มัน ไปแล้ว ไปแล้ว สีไปใส่บ่เนี่ย สวยมาก งามคักพี่น้อง ข้าง ข้างกำแพงเขาเจ้าวาด วาดรูป ข้างกำแพง วาดรูปนะครับ ของดอกซากุระ งามมากนะครับสวยงาม บ้านนี้เขาเจ้าแมคโครอยู่ข้างคันแทนาพี่น้อง แมคโครติดคันแทนาครับ วิวสวยครับฟังพุ่นก็มีตั้งแต่ เลี้ยวไปสีชมพูนี่มีแต่ดอกไม้ อ่ะสำหรับ อี พี นี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ